Vlog ในวันนี้ครับ อยู่กับ ADBIG นะครับ ในวิดีโอนี้ ADBIG จะมาทดสอบความเจ๋งของประกัน Dell ที่เขาเรียกว่าประกันคอมพิวเตอร์ที่เทพที่สุดในไทย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันจะเทพจริงหรือเปล่ากับเมาส์ครับ ของ Dell ราคาหลักร้อยบาท ตัวนี้มันเบิ้ลครับของเพื่อนผมใช้แล้วเบิ้ลเดี๋ยวจะลองมาเคลมดูอาสามาเลยอยากรู้จริงๆว่าจะเทพไม่เทพอย่างไร เดี๋ยวลองไปดูกันว่าวิธีการเคลมจะเป็นยังไง แล้วจะเทพอย่างที่สมคำล่ำลือหรือเปล่า ตามไปดูได้เลยครับ โอเค มาฮะ เคลมเมาส์ครับ เคลมเมาส์ Dell ครับ ตัวนี้เป็น wireless ราคาก็มีตั้งแต่ ห้าร้อย เจ็ดร้อย พันหนึ่งแล้วแต่ร้านที่ขายเนาะหลายราคาเหมือนกันนะครับอ่ะ ลุยกันเลยนะครับ call center ในส่วนของการเคลมนะครับของ Dell ครับ เบอร์นี้ฮะ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ติดต่อยากไหม แล้วอะไรยังไงต้องใช้แบบไหนกันบ้างนะครับ ลุยกับประกันเทพของ Dell ครับ
วันนี้คุณต้องการทำอะไรคะ หรือกดสาม
ติดต่อฝ่าย Technical Support ครับ
ดิฉันจะต่อสายให้คุณคุยกับเจ้าหน้าที่เทคนิคผู้เชี่ยวชาญคนถัดไปที่พร้อมให้บริการค่ะ
สวัสดีครับผมวัฒนายินดีให้บริการครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ พอดีโทรมาเนี่ยพี่เมาส์มีปัญหาครับ เมาส์ wireless มันเบิ้ลๆนะพี่ต้องต้องทำยังไงบ้างอะครับ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวผมขอทราบรายละเอียดเป็นตัว order number นิดนึงครับ
Order number มันมันดูยังไงอะพี่
อ่าจะมีเป็นสติกเกอร์ครับอ่าอยู่ตรงกล่องของตัวเมาส์นะครับผมขึ้นต้นด้วยตัวเลข
อ๋อ
เก้าสามศูนย์ครับผม
เก้าอ๋อโอเค อยู่ข้างหน้านี่ครับ เป็น เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ครับ
ครับผมอ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับผมโอเคครับผมอ่าอันนี้เราเช็คในระบบแล้วนะครับตัวเมาส์ยังอยู่ใน การประกันอยู่นะครับผม
โอ้ดีเลยพี่ เอ่อแล้วยังไงดีพี่ผมต้องทำยังไงต่อบ้างครับ อันนี้คือเป็นประกันแบบ on-site service หรือเปล่าครับ
ใช่ครับเดี๋ยวทางเราจะจัดส่งตัวเมาส์ตัวใหม่ไปให้กับทางลูกค้านะครับแล้วก็เดี๋ยว
อ๋อ
จะมี คนที่ไปส่งนะครับเก็บตัวเมาส์เก่ากลับมาด้วยนะครับผม
ตัวเมาส์นี่คืออ่าผมจะได้ประมาณเมื่อไหร่อ่ะพี่คือวันนี้หรือพรุ่งนี้หรืออีกกี่วันครับพี่
ก็โดยโดยส่วนใหญ่เราจะจัดส่งให้ภายใน หนึ่งถึงสาม วันทำการครับผม
อ๋อหนึ่งถึงสามวันก็ไม่นานเนาะก็คือหลักการก็คือเดี๋ยวผมเอาตัวเนี้ยไปเปลี่ยนตัวใหม่ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวทาง
ครับ
Dell จะเอาตัวตัวใหม่มาเปลี่ยนแทนให้ก็คือเอาเมาส์ตัวเก่าเนี่ยไปแลกตัวใหม่มาอย่างนี้เหรอพี่
ใช่ครับผม
แล้วอย่างอย่างพวกเมาส์เนี่ยครับมันจะได้เป็นตัวของใหม่เลยไหมหรือว่าอะไรยังไงพี่
ก็ในส่วนของตัวเมาส์นะครับจะเป็นตัวใหม่นะครับ
อ๋อเป็นตัวใหม่
ครับผม
แล้วถ้าแล้วถ้า product อื่นๆของ Dell เนี่ย แต่ละตัวมัน on-site หมดเลยไหมครับ หรือว่าเฉพาะเมาส์อย่างเดียว หรือกับจออะไรพวกนี้ก็เป็นด้วยไหมพี่
อ่าคือในส่วนของตัว Product สินค้าของ Dell ที่เราวางขายนะครับเป็น on-site ทุกตัวนะครับก็ถ้าเป็นในส่วนของตัว
อ๋อ
Accessory ชิ้นเล็กๆนะครับก็จะเป็นเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวถ้าเป็นส่วนมอนิเตอร์มอนิเตอร์ก็จะเป็นเงื่อนไขการเปลี่ยนตัวใหม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อาจจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็น refurbish นะครับผม
อ
ครับผืม
ม อย่างนี้นี่เอง โอ้ได้เลยแล้วแล้วเดี๋ยวผมต้องส่งเอกสารอะไรยังไงที่อยู่อะไรยังไงไหมพี่ตรงนี้
ครับเดี๋ยวผมจะต้องรบกวนขอเป็นชื่อนะครับแล้วก็เบอร์โทรนิดนึงครับแล้วก็อีเมลครับผม
อ๋อได้ครับ ก็เป็นเจนณรงค์อินลุนครับพี่ สระเอจอจานนอนหนูนอนเนนรอเรืองงูควายกะลันออ่างสลีนอนหนูรอเรือสระอุนอนเนน ส่วนอีเมลก็เป็น
ครับผม
adbig adbig at gmail com
อ๋อโอเคครับรอสักครู่หนึ่งครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะส่งที่อยู่ไปในอีเมลที่พี่จะ reply มาใช่ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวทางผมก็เดี๋ยวจะส่งทางรายละเอียดใบจ็อบนะครับอ่าส่งไปให้กับทางลูกค้าทางอีเมลนะครับเดี๋ยวรบกวนลูกค้า
อ๋อ
reply เมลกลับแล้วก็แจ้งรายละเอียดที่อยู่ที่จะให้จัดส่งตัวเมาส์ตัวใหม่ไปให้ด้วยครับ
โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่
อ่าเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้ยได้ตัวใหม่ด้วยดีจัง โอเคครับ ขอบคุณครับโอ้โห
ครับ
นี่ฮะ ก็ได้ตัวใหม่ด้วยอ่ะโอ้ถือว่าแจ๋วมากเลย แต่เดี๋ยวรอเขาส่งอีเมลมาก่อน แล้วเดี๋ยวตอนได้คงได้ของเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองดูว่ากล่องใหม่มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกัน
The next day.
อ้าว Dell โทรมาแล้วฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อ รออยู่ข้างล่างแล้วใช่ไหมฮะ โอเค เฮ้ย มาแล้วครับ ตามนัดเลย วันถัดมาปุ๊บ Dell มาเอาเมาส์ตัวที่มีปัญหาครับ ตัวนี้มันเบิ้ลนิดหน่อยนะ ไม่รู้ว่าฝุ่นเข้าหรืออะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวเอาลงไปเปลี่ยนข้างล่างกัน เอาตัวนี้ครับไปเปลี่ยนตัวใหม่เมื่อวานเพิ่งโทรคุยกับ call center ครับ วันนี้ Messenger มาเลยไวมาก ไปไป ไปดีกว่า ถึงแล้วข้างล่างครับกำลังจะเอาเมาส์ตัวเก่ามาเปลี่ยนครับ ทางขนส่งของ Dell มาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวรบกวนเซ็นได้ด้วยนะครับ
อ๋อ ได้เลยครับ อ่า
ครับเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ตัวนี้เอากลับใช่ไหมครับ
เก็บคืนนะครับอันนี้ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ นี่ได้ตัวใหม่มาแล้วฮะ โอ้โห สวยสดงดงาม เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าแพ็กเกจอะไรยังไง เป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูครับ นี่แหละฮะ โอ้โห ไปเคลมมาแล้วฮะ ง่ายมาก Dell นะครับ ทุกสินค้าทุกผลิตภัณฑ์ที่เป็น Dell Alienware นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์หลักร้อยบาท ไปจนถึงจอและโน้ตบุ๊กหลักหมื่นบาทนะครับ ทุกตัวมีประกัน On-Site Service แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ สะดวกมาก ๆสำหรับการดูแลหลังการขายเนี่ยอย่างเมาส์ตัวนี้ฮะ เป็น Advanced Exchange ว่าง่ายๆ คือถ้าอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะ เมาส์มีปัญหาภายในระยะเวลาประกันอย่างตัวนี้ประกัน สาม ปีครับ โทรไปวันนี้พรุ่งนี้ครับขนส่งเอาตัวใหม่มาเปลี่ยนให้เลยนะแบบที่เห็นกันไปแล้วเนาะถือว่าน่าประทับใจมากนะครับนี่แหละฮะก็คือประกันเทพที่เขาพูดกันมาปากต่อปากเลยล่ะว่า Dell นั้นเทพซึ่งผมเห็นมาแล้วเมื่อกี้ว่ามันเทพจริงของหลักร้อยประกันหลักล้านครับผมก็ฝากไว้นะครับใน vlog วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยแหละเนาะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการเลือกซื้ออุปกรณ์นะครับคอมพิวเตอร์จาก Dell ประกันเทพจริงนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ